สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนการเรียกชื่อของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนต่อนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนการเรียกชื่อสารประกอบประเภทแอลเคนไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาเรียนแอลเคนอีกประเภทหนึ่งเราเรียกกันว่า cycloalkane นะคะ cycloalkane ก็คือแอลเคนที่มีลักษณะโครงสร้างที่เป็นวงหรือโซ่ปิดนะคะ เป็นโซ่ปิด หรือวง ซึ่งนะคะจะเป็นเหมือนแอลเคนก็คือเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะ สูตรทั่วไปนะคะ สูตรทั่วไปสำหรับ cycloalkane นะคะ เนื่องจากว่ามันมีโครงสร้างที่เป็นวงดังนั้นนะคะ จากเดิมแอลเคนธรรมดาจะเป็น CnH2n บวก2นะคะ ถ้านักเรียนจำได้ ทีนี้การที่มันมีโครงสร้างที่เป็นวงก็เลยทำให้ไฮโดรเจนมันหายไป2ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปของเขาก็คือ CnH2n นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเรียกชื่อกันเลยดีกว่านะคะ ครูจะเริ่มจาก โครงสร้างแบบแรกเลยก็คือโครงสร้างที่เป็นวง เป็นวงที่ไม่มีหมู่แทนที่นะคะ การเรียกชื่อ เราก็เรียกตาม จำนวนคาร์บอนอะตอมเหมือนเดิมนะคะ แต่เนื่องจากมันมีโครงสร้างที่เป็นวงดังนั้น ชื่อของมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าไซโคล ตัวนี้เป็นวงห้าเหลี่ยมนะคะ เราก็เรียกว่าไซโคลเพนเทน ตัวหนังสือให้เขียนติดกันไปเลยนะคะ โครงสร้างที่เป็นวงถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะเริ่มต้นจาก C ตั้งแต่ 3 อะตอมขึ้นไปนะคะ C1 และ C2 จะไม่มีโครงสร้างที่เป็นวงนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นวงสามเหลี่ยมบ้างนะคะ ตัวนี้ ก็จะเรียกว่า cyclopropanane คราวนี้มาดูกรณีที่2บ้างนะคะ ถ้าวงตัวนั้นมีหมู่แทนที่หรือว่ามีกิ่งนะคะ วงตัวนี้หกเหลี่ยมเนาะมีหมู่แทนที่ที่เข้ามาอยู่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งใดๆก็ตาม มันก็เสมือนว่าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเสมอนะคะดังนั้นเราจะไม่ระบุตำแหน่งของหมู่แทนที่นะคะเราก็เขียนแค่หมู่แทนที่ตัวที่เข้ามาแทนตัวนี้ อย่างเช่นข้อนี้จะเป็นเมทิลนะคะ เราก็เริ่มเขียนจากหมู่แทนที่ก่อนจะเขียนเป็น เมทิล แล้วค่อยตามด้วยโครงสร้างหลักของมันที่เป็นวงนะคะไซโคลตัวนี้เป็นวงหกเหลี่ยมเราก็จะเรียกว่า cyclohexane อีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวงที่เป็นวงสี่เหลี่ยมเนาะหมู่แทนที่ตัวนี้มี C 2ตัวนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเอทิล ชื่อของเขาก็คือ เอทิล ตามด้วยคำว่าไซโคล C 4ตัวนะคะก็คือบิวเทน ต่อไปนะคะ ถ้าหมู่แทนที่ของเรา มีหลายหมู่นะคะอย่างเช่นตัวนี้ เราจะเห็นว่านะคะเรามีเมทิลที่มาเป็นหมู่แทนที่2ตัวนะคะเป็นเมทิลทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเมทิลเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจะใช้หลักการเหมือนเดิมนะคะก็คือนับตำแหน่งคราวนี้เราต้องระบุตำแหน่งแล้วนะคะ เราจะนับวนไปในด้านที่ทำให้ เลขของตำแหน่งเนี่ยเป็นเลขน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นตำแหน่งที่1กับ2 1กับ2นะคะ หลักการเขียนก็จะเหมือนเดิมนะคะเขียนตำแหน่งของมันก่อน และระบุจำนวนซ้ำด้วยคำว่าได เมทิล นะคะวง หกเหลี่ยมก็ cyclobutane ไม่ยากเลยนะคะใช้หลักการเหมือนกับการเรียกชื่อแอลเคนที่เราเรียนมาแล้ว คราวนี้ถ้าวงตัวนั้นนะคะ วงตัวนั้นนะคะเป็นวงที่ไม่ซ้ำกัน นี่นะคะ ตัวหนึ่งเป็นเอทิลอีกตัวหนึ่งเป็นคลอโรนะคะถ้านักเรียนยังจำได้อยู่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นเอทิล ตัวนี้จะเป็นคลอโร ใช้หลักการเหมือนเดิมเลยนะคะเราจะเรียงตามอักษรภาษาอังกฤษ เพราะนั้นเวลาเราเรียกตำแหน่งนะคะเรานิยมให้ตัวที่เขียนก่อนเนี่ยเป็นเลขน้อยเนาะ คือจะเขียนตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น2นะคะเพราะฉะนั้นชื่อของเขาก็คือ1คลอโร แล้วก็2เอทิล ตามด้วยโครงสร้างหลักของมันก็คือ cyclopentane นะคะ cyclopentane คราวนี้มาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวนี้ เขียนยากนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเป็นวงแปดเหลี่ยมเนาะ ทีนี้เราจะใส่กิ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็ เอาอีกสักตัวหนึ่ง แบบนี้นะคะอันนี้กิ่งเยอะเลย คราวนี้เราก็มาดูว่าเรานับตำแหน่งไปด้านไหนแล้วทำให้ เลขน้อยนะคะโดย ครูก็จะวนมาด้านนี้นะคะ กิ่งตัวนี้จะมีอยู่2ตัวก็คือเป็นเมทิลนะคะแล้วก็เป็นคลอโรใช่ไหมคะโดยเมทิลของครูจะอยู่ในตำแหน่งที่2 4แล้วก็5นะคะ ส่วนคลอโรเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่1นะคะคลอโรเราอยู่ในตำแหน่งที่1คราวนี้เราก็จะมาเริ่มเรียกจากคลอโรก่อนเนาะตัวนี้จะเป็น1คลอโร นะคะคราวนี้ กิ่งที่เหลือนะคะมันซ้ำ3เราระบุตำแหน่งทุกตำแหน่งนะคะ2 4 5ระบุจำนวนซ้ำด้วยคำว่าไตร เมทิล แล้วก็โครงสร้างหลักของมันเป็นวงแปดเหลี่ยมนะคะ cycloalkane อีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ แบบนี้นะคะ เขียนตำแหน่งก่อนนะคะตำแหน่งนี้คือ1ครูให้ตัวที่เรียกก่อนเป็นตำแหน่งเลขน้อยเนาะ3ก็เริ่มเขียนจากเอทิลก่อนนะคะเอทิลอยู่ในตำแหน่งที่1 1เอทิล นะคะทีนี้หมู่ที่ซ้ำกันมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเราต้องระบุนะคะตำแหน่งของทั้งสองตัวเลยก็เป็น3 3ไดเมทิล แล้วก็เป็นโครงสร้างหลักของมันก็คือ cyclohexane นะคะ C6 ตัว นะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียกชื่อแอลเคนที่มีโครงสร้างเป็นวงนะคะหรือ cycloalkane นักเรียนลองไปฝึกนะคะทำความเข้าใจ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับการเรียกชื่อสารตัวอื่นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ